ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ IG ของเราเนาะใครที่มีผู้ติดตามน้อยๆนะครับหรืออยากจะเพิ่มผู้ติดตามให้ได้เยอะก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลย ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้าเว็บไซต์ KM Social นะครับเข้ามาตามเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้ได้เลือกตรงนี้เลยเนาะหลักๆก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็Instagram ก็แล้วกันเนาะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นเพิ่มติดตาม Instagram รับประกัน30วันตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ บริการตรงนี้นะครับก็ให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นบริการด้วย2ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยเนาะแล้วก็คัดลอกโปรไฟล์ของเรามาใส่ได้เลย แล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนยอดผู้ติดตามของเรานะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสัก100ก็แล้วกันเนาะก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายรับเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมมาตรวจสอบกันด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะครับเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันเนาะ ได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับเราคลิกที่ในมาดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเด้งมาหน้าปลอดการซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยเนาะก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เราไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมี3ช่องทางในการชำระเลยเนาะหลักๆก็จะเป็นทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสม1,000 บาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยเนาะก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็มีมากกว่า300กว่าเรื่องเลยมีทางภาคไทยซับได้เลยเนาะ ต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยนะครับเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีขออธิบายด้านหลังและกดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ต่อแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยเนาะ แอดมินก็พร้อมตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงเลย หรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหา แล้วให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณ ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถใส่ในกรอบเสียงข้อความตรงนี้ได้เลยเนาะตัวที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับ ก็สามารถได้แท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลย คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราดูไปตามของเราดีกว่านะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามของเราก็มีอยู่แค่ 12 คนเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกัน หลังจากที่รีเซ็ตไปแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ครบเลยเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็แล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเนาะ หลังจากรีไป รอบ2รอบนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการรวดเร็วมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผู้ติดตามของเราขึ้นมาครบตามจำนวนที่เราเลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถกลับที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งลิงก์ตรงนี้ให้เพื่อนๆคุณหรือคนรู้จักได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำ100 บาทนะครับ คุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น 100% เดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผม หรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะ ถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ